มือนี่แหละกูจะแก้แค้นมังวัน ขาไม่คักๆกับมือนี่ ว่างมันเหนียวมาโลด มามึงมามึงมา มึงมาโลด
เฮ็ดหยังน้อพ่อใหญ่บาดนี้เนาะคือนั่งตรงปาน หุ่นขี้ผึ้งเด้อเนาะพ่อใหญ่
หืม
เฮ็ดอิหยัง
ยังขาจอบขาแมงวันนี่นะ
แมงวันเขียวโตมันกินปลาทูนบ่
บ่นกินปลาดุกพอนี่ตัวยังไงนายปลาทูยังได้ปลาดุกตัวใหญ่ๆพอที่ได้คือยังนี่
โอ้ปลาดุกปลาดุกอ้วนปลาทู มันมาแล้วบ่
เหมือนบ่จังว่าพอจอบเบิ่งอยู่เห็นเด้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 บ่แม่นมาแล้วบ่หั่น
โอ้
อืม เพิ่งเพิ่งเอามาแล้วแม่เหม็นมาแล้วหั่นเห็นบ่เห็นบ่หั่นน่ะ เอาแม่มาย่าเอามือเอาค้อน
เอาค้อนเลยติ
เอาค้อนรถมันเขาจากที่ที่อยู่หั่นน่ะเอาแม่เอาแม่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เออเอาเอา
โอ้เป็นไงบ่
เออ
<laughs> เจ็บบ่
โอ้บ่เจ็บบ่เจ็บ
โอ้ หน้าผากไหม
เป็นยังไง
เจ็บแห้งบ่
บ่เจ็บนะแต่ว่าวันตัวนั้นมันตายบ่หั่นน่ะ
โอ้หน้าผากพ่อป่านนี้แมงวันมันสิเหลือบ่
มันคักว่าพอหั่นน่ะมันตายบ่หั่นน่ะ
สมนานบ่
สมน้ำหนามันบ่หั่นน่ะ
อืม
ได้มึงเสร็จกองดองบ่บาดนี่
มาลักกินปลาดุกกูติ
มึงมาลักกินปลาดุกกูกูแพงคือหยังเนี่ย
เจ็บแห้งบ่
บ่บ่เจ็บบักละ
ปลา
บ่เจ็บบ่เจ็บ สะใจพอหลาย เห็นบ่ล่ะช่วยเห็นศพมันบ่ล่ะเพิ่ง
จักมันเด่นไปไสแล้วอีพ่อเอ้ย
หัวมันตายบ่ล่ะ
โอ้ยบ่เหลือ
ยังบ่ตายน้ำมันตายเด้อ
ต้องไปห่วงมันดอก
จัก
ห่วงอีพ่อก่อนเอา
บ่
เอา ดี แอล ซี ไปกินแก้ฟกช้ำดำเขียว ปาด
หายแก้ได้แม่นบ่เนี่ย
อืม
เออเอาท่าน
ยอมตายเพื่อแมงวันตัวนี้
ว่ายร่องเบิ่งฉันแล้วมันตายเลยนะของจังสัน
ปล่อยเมื่อก่อนเด้อ
จ้าจ้าจ้า
โอ้คือคักแต่ว่า
<laughs>